กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักนะครับ อยู่กับผม HotspringCat กับเกม BlueArchive โดยคลิปนี้เราจะมาสรุปแนวทางการปั่นเลเวลนะครับผมนะประจำปี 2025 นะครับนะปั่นยังไงให้ขึ้นไวๆนะครับผมและการปั่นเลเวลมีผลดีอะไรบ้าง คลิปนี้ผมจะมาสรุปให้ฟังกันนะครับ และเช่นเดิมครับผมหากต้องการเติมเงินเกม BlueArchive ขอแนะนำบริการร้านเติมเงินเกมเรือจีโร่เติมเงินได้ทุกแพ็กในเกมถูกกว่าเติมเองมั่นใจปลอดภัย สนใจเติมเงินแพ็กเกจไหนสามารถสอบถามได้เลยที่ inbox ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิป คลิก เลย เอาละครับผมอย่างแรกนะครับผมนะก่อนอื่นเนี่ยก็ขอพูดถึงในส่วนของการปั่นเลเวลนะครับผมนะมีประโยชน์อะไรบ้างนะแน่นอนครับผมว่าเลเวลของตัวละครของคุณครูครับผมนะจะเป็นตัวกำหนดเลเวลของตัวนักเรียนนะครับนะดังนั้นนักเรียนครับผมของเราเนี่ยจะมีเลเวลครับผมนะไม่เกินในส่วนของเลเวลของคุณครูครับดังนั้นหากเราเลเวลขึ้นเยอะนะครับผมนะเราก็สามารถปั่นเลเวลนักเรียนได้สูงขึ้นตามไปด้วยและแน่นอนครับผมว่าเมื่อเรามีการปั่นเลเวลเพิ่มมากขึ้น ก็จะส่งผลในเรื่องของ status ต่างๆนะครับผมนะเมื่อทำการดันขึ้นมาปุ๊บไม่ว่าจะเป็นในส่วนของค่า HP ค่าโจมตีค่าป้องกันค่ารักษานะครับผมนะแล้วก็มีในส่วนของการสวมอุปกรณ์นะครับผมบางส่วนเกี่ยวข้องด้วยนะและแน่นอนครับผมว่าตัวละครบางตัวนะครับผมนะจะสามารถปลดล็อกศักยภาพได้ครับผมก็ต้องมีเลเวล 90 ไปก่อนด้วยนะ ดังนั้นการทำให้ตัวละครของเราครับผมนะเลเวลขึ้น 90 ครับคือสิ่งที่สำคัญมากๆนะครับนะและยังมีผลครับผมเมื่อเราเอาตัวละครนักเรียนของเราไปต่อสู้กับบอสนะครับผมนะหากบอสมีเลเวลมากกว่านะครับผมนะเราจะโดนโทษครับผมนะเลเวล1พลังโจมตีของเราจะลดลง 2% นะครับผมนะซึ่งค่อนข้างจะถือว่าเยอะมาก ยิ่งได้เกิดเราต่างกัน 4-5 เลเวลนี่อันนี้งานเข้าเลยนะ แต่ก็ไม่ใช่ว่าชนะไม่ได้นะ ก็ต้องเอาของ tier เข้าสู้กันนะครับนะ อันนี้คือในส่วนของผลประโยชน์ครับผมนะเมื่อเราทำการดันขึ้นเลเวลอ้อและก็มีอีกอย่างหนึ่งด้วยนะครับนะเมื่อเราเลเวลขึ้น 90 แล้วนะครับผมนะจนตันขึ้นมาปุ๊บทุกค่าที่เราใช้ในส่วนของค่า AP นะครับผมนะจะถูกเปลี่ยนเป็นแต้มนะครับผมนะ แต้มเหรียญรับรองทักษะนะครับผมนะซึ่งเหรียญรับรองทักษะตรงส่วนนี้เนี่ยสามารถเอาไปทำประโยชน์ได้เยอะมากนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดเรามีเลเวลเต็ม 90 ไว้เท่าไหร่ครับผมนะเราก็จะสามารถปั้นตัวละครของเราให้ขึ้น 5 ดาวปืน 3 ได้ง่ายขึ้นนะครับนะ นี่นะครับผมนะพวกนี้นะเราก็จะพูดแต้มพวกนี้เยอะขึ้น การที่จะหาทรัพยากรต่างๆ ก็จะเริ่มง่ายขึ้นแล้ว มาว่ากันต่อเลยนะครับนะโดยเราจะทำยังไงครับผมนะให้เลเวลขึ้นไวครับเกมนี้วิธีการขึ้นเลเวลง่ายมากครับผมนะก็คือทุกครั้งที่มีการใช้ค่าพลังงานออกไปนะครับผมนะค่าพลังงานที่ถูกใช้เนี่ยจะถือว่าเป็นค่า EXP หรือค่าประสบการณ์นะครับผมเอามาอัพให้กับตัวละครของเราทันที ดังนั้นหลักการนะครับผมก็แค่ใช้ AP เยอะๆนะครับผมนะแค่นี้ก็จะสามารถที่จะทำให้เลเวลของเราขึ้นไวได้แล้วนะครับ มา แค่นี้ครับผมหลักๆเลยง่ายนะทีนี้เรามาพูดในส่วนของหลักการนะครับผมนะทำยังไงนะครับผมนะให้เร็วขึ้นไวๆก่อนเลยโดยอย่างแรกครับผมนะก็จะมีกฎเงื่อนไขทั้งหมด3อย่างด้วยกัน ก็คือ 1 มาเตรียมความพร้อมนะครับผม 2 จังหวะการใช้ AP 3 การซื้อ AP นะครับนะหลักๆก็จะมีแค่3ขั้นตอนเท่านั้นโดยขอเริ่มจากขั้นตอนที่1กันก่อนเลยนะครับนะขั้นตอนที่1ครับผมก็คือการเตรียมความพร้อมครับโดยการเตรียมความพร้อมตรงส่วนนี้ก็คือการให้เรามี AP มีการใช้งานอย่างต่อเนื่องก็คือในเรื่องของการอัปเกรดคาเฟ่นะครับนะโดยคาเฟ่ครับผมนะเราจะสามารถอัปเกรดได้ครับผมนะก็คือเราจะได้ทุกครั้งที่เราอัปเกรดคาเฟ่นะครับผมนะเราจะได้ในส่วนของแต้ม Action Point นะครับผมนะและก็ยังได้เงินด้วยนะ ซึ่งตรงส่วนนี้ถือว่าดีมากเลยเนี่ยตรงส่วนนี้ครับผมจะมีบอกไว้นะครับนะแน่นอนครับผมว่าหากเรามีการพัฒนานะครับผมนะค่าเพิ่มตัวส่วนนี้ตัวนี้ก็จะได้เยอะมากขึ้นเรื่อยๆ เก็บได้เยอะขึ้นนะครับผมนะ ในส่วนนี้เนี่ยก็คือต้องทำไงครับผมก็ต้องไปหารูปคิวอันนี้มานะครับผมนะซึ่งไอ้รูปนี้นะครับผมนะก็จะได้ในเรื่องของการเคลียร์ด่านนะครับผมทุกครั้งที่มีการเคลียร์ด่าน ด่าน normal นะครับผมนะด่าน normal เนี่ยเราจะได้ ทุกๆ3รอบนี่ต้องทุกๆ3ด่านนะครับผมนะเราจะได้มา1ลูกเสมอซึ่ง1ลูกตัวส่วนนี้เนี่ยเราต้องรีบไปเคลียร์ให้ไวที่สุดเลยนะยิ่งปัจจุบันนี้นะครับผมนั้นระบบการเคลียร์ด่านนี่ก็ถือว่าอำนวยความสะดวกกว่าสมัยก่อนเยอะเลยนะสมัยก่อนนี่คือบางครั้งเนี่ยเราต้องไปเดินตาม map ตามด่านนะครับผมนะให้เรียบร้อยนะแต่ตอนนี้เนี่ยมันจะมีในส่วนของการต่อสู้ตามขั้นนะครับผมอันนี้ก็คือต้องค่อยๆต่อสู้ไปแล้วก็ต่อสู้ข้ามขั้นอันนี้ก็คือวิ่งเข้าห้องบอสได้เลยซึ่งการต่อสู้ข้ามขั้นเนี่ยมันจะช่วยให้เราเนี่ยปั่น AP ได้ไวมากนะแต่การต่อสู้ในส่วนนี้เนี่ย เราอาจจะต้องกลับมาเล่นตามขั้นอีกทีนึงนะแต่ถ้าเกิดใครช่วงต้นเนี่ยปั่นเลเวลเนี่ยก็ขอแนะนำครับผมนะต่อสู้ข้ามขั้นไปเลยนะครับผมนะเพราะว่าจะได้รีบๆไปนะแล้วก็จะได้มีในส่วนของแต้ม Action Point ครับผมที่ไวนะเพราะเกิดเรามาไล่ต่อสู้ตามขั้นเนี่ยกว่าจะไล่แต่ละ step ขึ้นมาเนี่ยอาจจะต้องใช้เวลานะครับนะแต่อย่าลืมนะมันมี quest ที่ต้องต่อสู้ตามขั้นด้วยนะถ้าเกิดใครที่ขยันนะครับผมนะก็สามารถวิ่งมาตรงนี้ได้เลยก็ได้นะ ส่วนถ้าเกิดใครต่อสู้ตามขั้นเนี่ยและอยากดูในส่วนของแนวทางการเดินด่านลิงก์อยู่ด้านล่างใต้คลิปนะครับผมนะเราทำไว้เรียบร้อยแล้วนะ แต่ถ้าเกิดปุ๊บนี่เริ่มต้นไม่อยากเสียเวลาครับผมนะก็ต่อสู้ตามขั้นเลยนะเมื่อเราเคลียร์เสร็จปุ๊บเนี่ยเราจะได้หินมาอัปเกรดคาเฟ่นะครับผมนะยิ่งเราคาเฟ่พัฒนามากขึ้นไปไกลเท่าไหร่มันจะช่วยให้เลเวลของเราอัพขึ้นง่ายตามไปด้วยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะอันนี้คือสิ่งสำคัญครับผมของเกมนี้เลยนะ มาต่อกันครับผมนะก็คือจังหวะการใช้ AP นะครับผมนะเกมนี้จะมีเรียกว่ากิจกรรมนะครับผมให้เราทำมาหลายช่วงนะครับนะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ normal คูณ2 hard คูณ2นะหรืออาจจะเป็นในส่วนของภารกิจอีเวนต์ต่างๆนะครับผมนะที่จะเข้ามาด้านขวาบนตรงส่วนนี้ด้วยนะ ในส่วนนี้ครับผมนะก็ต้องมาดูกันแหละว่าเราจะต้องใช้ AP อะไรถึงจะคุ้มค่าที่สุดครับโดยหลักๆครับผมเราก็ต้องมาเช็คครับผมในเรื่องของตารางกิจกรรมนะครับผมนะก็ตามนี้เลยโดยอันนี้ต้องมาเช็คครับผมว่าแคมเปญแต่ละเดือนแต่ละเดือนเนี่ยตอนเดือนนั้นมีแคมเปญอะไรบ้างและสิ่งที่เราต้องสนใจครับผมก็คือแคมเปญ EXP นะครับผมนะซึ่งแคมเปญ EXP เนี่ยจะจัดช่วงเวลาเสาร์อาทิตย์เสมอนะครับนะ ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดใครมาปุ๊บเสาร์อาทิตย์ขึ้นมาปุ๊บเนี่ยก็แปลว่าเฮ้ยช่วงจังหวะนั้น AP ของเราจะได้มากขึ้นกว่าปกติ มันก็ทำให้เลเวลของเราขึ้นไวขึ้นตามไปด้วยนะครับ เมื่อเราทราบแล้วนะครับว่าในเดือนนั้นนะครับผมนะมีแคมเปญ EXP คูณ2นะครับผมนะหรือคูณ3เนี่ยวันใดบ้างนะครับผมนะเราก็จะเริ่มดูครับผมว่าณเวลานั้นเนี่ยมันมีอีเวนต์หรือกิจกรรมอะไรบ้างครับผมนะที่มีการใช้ AP ได้คุ้มค่านะครับผมนะและเราก็ใช้ AP ตัวส่วนนั้นในการฟาร์มทรัพยากรต่างๆให้คุ้มที่สุดนะครับนะโดยแคมเปญที่หลายคนรอคอยนะครับผมนะก็มี1นะครับผมแคมเปญ normal คูณ2 hard คูณ2นะครับผมนะหรือจะเป็นในส่วนของบางครั้งก็เป็นคูณ3นะครับนะซึ่งภารกิจทั่วไปนี่ถือว่าสำคัญมากเพราะว่าอุปกรณ์ของ tier นะครับผมนะตัวละครเราจะเก่งไม่เก่งก็อยู่ที่ของ tier นี่แหละ2นะครับผมก็คือด่าน hard ด่าน hard นี่คือ ID เราจะโตไม่โตนะครับผมนะก็อยู่ที่การฟาร์มด่าน hard นี่แหละครับนะดังนั้นภารกิจครับผม normal คูณ2 hard คูณ2ถือว่ามีความสำคัญมากๆถึงระดับหนึ่งเลยครับนะและต่อมาครับผมนะภารกิจที่คนอยากได้นี่ก็คือพวกอีเวนต์กิจกรรมต่างๆนะครับผมนะซึ่งจะอยู่ด้านซ้ายตรงส่วนนี้นะต้องบอกไว้ก่อนว่าตรงนี้เราก็ต้องดูด้วยนะว่าภารกิจแต่ละภารกิจเนี่ยมันมีในส่วนของของรางวัลอะไรบ้างครับผมนะเราหน้าฟาร์มแค่ไหนมีการแจกตัวละครอะไรบ้างตัวละครน่าสนแค่ไหนอันนี้ก็ต้องไปไล่เช็คอีกทีนึงนะครับผมนะเพื่อที่เราจะได้ทุ่ม action point ครับผมนะหรือก็คือพลังงานให้ได้ความคุ้มค่าที่สุดนะครับนะ อย่างของผมเนี่ยในอีเวนต์น้องกระต่ายนะครับผมนะก็จะมีตัวละครนะครับผมนะมิยูนะครับผมนะซึ่งถือว่าเป็นตัวละครที่เก่งถึงระดับหนึ่งนะก็เหมาะมากครับผมสำหรับผู้เริ่มต้นเล่นใหม่นะครับนะและยังมีในส่วนของเศษเกลือหรือเศษอีกบ้าครับผมนะที่ใช้ดาวอัพดาวอัพปืนตัวละครนะครับผมนะซึ่งตัวส่วนนี้อีเวนท์ที่แจกประเภทนี้ก็ไม่ค่อยจะมีด้วยนะและมีในส่วนของของรางวัลครับผมนะที่มีการแจกตั๋วกาชาด้วยอีกก็ทำให้อีเวนต์นี้ครับผมนะเป็นหนึ่งในอีเวนท์ที่น่าทุ่มพลังงานอีกอีเวนต์หนึ่งก็ว่าได้นะครับ นะ <laughs> ดังนั้นนะครับผมนะการเข้าไปเดี๋ยวครับผมนะเพื่อดูในส่วนของตารางกิจกรรมแคมเปญต่างๆก็ถือว่าเป็นสิ่งหนึ่งครับผมนะที่สำคัญมากถ้าเกิดเรารู้ว่ามันมีอีเวนต์ไหนเนี่ยที่สำคัญนะที่เรารอคอยเนี่ยก็อาจจะมีการดอง Action Point นะครับผมนะเพื่อรอทรัพยากรนะครับผมนะรอเข้าอีเวนต์แล้วก็มีการทุ่มพลังงานสุดๆเลยนะอย่างเช่นอย่างเช่นวันพรุ่งนี้วันพรุ่งนี้มีอีเวนต์แคมเปญนะครับผมนะEP คูณ2นะครับผมนะเอาก็คิดว่างั้นทุ่มพลังงานลงพรุ่งนี้คุ้มค่ากว่าที่จะทุ่มลงวันนี้นะหลายๆคนก็จะมีประมาณนี้ว่ากันไปนะ เอาละครับผมไปต่อกันในส่วนของ step ต่อไปนะครับผมนั่นก็คือการซื้อพลังงานนะครับผมนะหลักๆครับผมเกมนี้เนี่ยมันจะมีพลังงานที่เราสามารถซื้อได้จากร้านค้านะครับผมนะซึ่งก็คือพลังงานที่มาจากการลง arena นะครับนะ arena เนี่ยถ้าเกิดเรามาปุ๊บเนี่ยตรงนี้เนี่ยก็จะมีพลังงานยาชูกำลังขั้นต่ำกับขั้นกลางนะครับผมนะก็สามารถซื้อ2ขวดนี้นะครับผมนะแล้วก็ซื้อให้เรียบร้อยซึ่งแต้มในการซื้อเนี่ยจะเป็นแต้มที่มาจากการเล่น arena เป็นหลักดังนั้น arena ถือว่ามีผลครับผมพอสมควรเลยนะพอเราซื้อเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็จะได้มา90 Action Point นะครับผมนะโดยการเสีย45แต้มในการลงแต่ละรอบและเราก็สามารถทำการ refresh ครับผมได้อีก3ที่นะครับนะโดยเสียแต้ม refresh ครับผม10แต้ม arena นะ แล้วก็กดอีกทีดีครับ ทำแบบนี้นะครับนะเรียบร้อย ประมาณนี้ครับผมนะซื้อสัก3รอบนะครับนะจากนั้นนะครับผมนะเราก็ใช้แต้ม Action Point ครับผมนะไปลงนะครับผมนะกับตัวละครของเรานะ ทีนี้จะใช้แคมเปญไปตรงไหนเนี่ยก็เลือกเอาได้เลยนะของผมก็อย่างที่บอกไปก็คืออีตอนนี้อีเวนต์กุ้งมันคุ้มค่าผมก็เอาแต้มไปลงครับผมในส่วนของกุ้งให้เรียบร้อยแค่นี้เราก็ได้ค่าประสบการณ์ครับผมนะ421แต้มนะครับผมนะทันทีเลยเพราะว่าเราใช้แต้มไปเรียบร้อยแล้ว นะครับผม420 EP ครับผมนะแค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ แล้วเราก็ได้แต้มกุ้งมาระหว่างนี้ก็มีการได้เงินนะครับผมได้ของมาด้วยนะ อันนี้คืออย่างที่หนึ่งนะครับผมนะการซื้อนะต่อไปนะครับผมนะก็คือการจ่ายตังค์นะครับผมในส่วนของ เพชรนะครับนะก็คือเราสามารถไปเติมเงินที่ร้านครับผมนะซื้อแพ็กเกจ AP พวกนี้ได้นะซึ่งแต่ละช่วงแต่ละช่วงก็จะมีแพ็กเกจ AP แตกต่างไปนะแต่ขาประจำเนี่ยก็คือแพ็กเกจ AP 2 สัปดาห์นะครับผมอันนี้เป็นอยู่ในส่วนของตู้ถาวรแต่บางครั้งก็มีในส่วนของแพ็กเกจพลังงานอย่างอื่นติดมาด้วยเหมือนกันอันนี้ก็ต้องไปรอดูกันไปนะครับนะและก็มีคนถามกันมาเยอะครับผมในเรื่องของการซื้อพลังงานตรงส่วนนี้นะว่าซื้อตรงนี้ ควรซื้อไหมนะครับนะโดยปกติแล้วเนี่ยเราจะดูอีเวนต์ต่างๆเลยเป็นแคมเปญหลักๆเลยนะแต่ถ้าเกิดเป็นช่วงไหนที่เป็นแคมเปญคูณ2หรือคูณ3นะตัวส่วนนี้ก็สามารถซื้อได้ถึงระดับหนึ่งนะแต่ถ้าเกิดใครรีบจริงนะครับผมในเรื่องของการปั่นเลเวลนะก็สามารถซื้อได้3รอบโดย3รอบแรกจะเป็นรอบละ30นะครับผมนะแต่ถ้าเกิด3รอบถัดไปจะรอบละ60นะก็จะแพงขึ้นเรื่อยๆนะครับผมนะทุกๆ3รอบนะครับนะอันนี้ก็ต้องเลือกเอาว่าจะซื้ออะไรนะแน่นอนว่าตาซื้อตัวส่วนนี้มันมีการใช้เพชรนะครับผมนะในส่วนของการใช้ทรัพยากรถ้าเกิดเราใช้เยอะเกินไปก็อาจจะไม่มีพอในส่วนของการกดตู้กาชานะครับนะแต่สิ่งที่ตอบแทนมาก็คือการฟาร์มอีเวนท์ที่เยอะขึ้นและก็การที่เราจะได้ในส่วนของ ไอ้นี่ครับผมนะทรัพยากรที่เยอะขึ้นตามไปด้วยนะครับนะตอนนี้ก็ต้องรอดูเอาไปนะ โอเคครับผมคลิปนี้ก็คงจะมาสรุปได้เพียงเท่านี้นะครับนะหากชอบคลิปแนวนี้ฝากกดไลค์กด subscribe ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจกับช่องเราด้วยนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย สวัสดีครับ